วันนี้มาพูดถึงการเขียนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งสำหรับเด็กม หนึ่ง เพราะว่าหนูเป็นเด็กที่เพิ่งเรียนเศษส่วนที่เป็นติดลบใหม่ครั้งแรก เราไม่ได้ซีเรียสกับคำตอบข้อนี้เลย แต่เราสอนการเขียนดีกว่านะครับ การเขียนข้อนี้มันมีประเด็นว่าเจ้าตัวนี้ เจ้าห้าหารด้วยลบเจ็ดน้องๆรู้อยู่แล้วว่าบวกหารด้วยลบเนี่ย บวกหารด้วยลบเนี่ยคำตอบออกมาเป็นติดลบ หรือกระทั่งว่าลบหารด้วยบวกคำตอบก็ออกมาเป็นติดลบอยู่ดี แปลว่าอะไร แปลว่าเจ้าตัวเนี้ย เจ้าห้าส่วนลบเจ็ดเนี่ย เราจะสามารถเขียนได้ว่าห้าหารด้วยลบเจ็ดก็ได้ หรือหนูจะเขียนว่าลบห้าส่วนด้วยเจ็ดแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนบอกพี่ป๊อปไม่ชอบแบบนี้จริงๆ ก็เป็นลบห้าส่วนด้วยเจ็ดก็ได้ มันเขียนได้หมดแล้วแต่หนูถนัด เพราะว่าบวกหารด้วยลบก็ได้ลบ ลบหารด้วยบวกก็ได้ลบ หรือว่าบวกหารบวกได้บวก เจอลบข้างหน้าก็ติดลบอยู่ดี เพราะฉะนั้นหนูจะเขียนยังไงก็ได้แล้วแต่หนู แต่ว่าวิธีที่พี่ป๊อปรู้สึกว่าเขียนแล้วดูแปลกที่สุดก็คือตัวนี้ อันนี้ดูแปลกสุดนะครับ แปลกสุด ถามว่าได้ไหมมันได้นะ แต่มันดูแปลก วิธีที่พี่ป๊อปรู้สึกว่าโอเคก็สองอันเนี้ยได้อยู่ แล้วแต่พวกหนูเลยว่าถนัดแบบไหน โอเคนะครับ